ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจ๊แคทจะพามาดู XCMG ของเสี่ยเปี๊ยกค่ะ ขุดโคกหนองนา XCMG กับ Kubota U55 หรือเปล่า 55 ขุดโคกหนองนา เนื้อที่ประมาณ1 ไร่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน ลึกอ๋อ อุ้ย อ๋อ นี่บ่อเล็ก
2 วัน 3 วันได้ละ2 วัน
โคกหนองนาต้องเอาโดรนมาขึ้นดูแล้วเนี่ย ถึงจะได้โอ้โห ดิน
ตัวนี้ก็รถมันใหม่
เป็นรูปอะไรเนี่ย
ลงได้กี่วันแล้วเนี่ย
น้ำเขียวเลยอ่ะ
เดือนพอดีครับ
อัน มองไม่ออกอ่ะ อุ้ยน้ำสวยมากเลยอ่ะ สวยสวย อันนี้บ่อเล็ก เพราะอันนี้บ่อใหญ่ บ่อใหญ่ อันนี้บ่อเล็ก เขาต้องทำแบบเนาะ อันนี้เป็นรูปอะไรเจะเปียก
อันนี้มันไม่เป็นรูปอะไรเลยมันอยู่ที่พื้นที่มัน
เหรอ
ช่างวางมาอย่างนี้
เหรอ
จริงๆมันต้องมีตรงนี้แล้วก็เขาสกัดตรงกลางแล้วก็โบ
ใช่ใช่เห็นเป็นอย่างนั้นน่ะ ที่นู่นน่ะ อันนี้ทำไมสระมันติดกันขนาดนี้แล้วคลองไส้ไก่ไปทางไหน
อยู่ตรงนู้นครับ
อ๋อ คือว่าแบบเขาไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวเพื่อนให้โยนดินมา
โดนปะเพื่อนปะ อ๋อ เห็นสระมันเชื่อมกันอย่างนี้มันใช่
ไม่ใช่
มันคนละแบบเนาะ
มันคนละแบบ
แต่ก็ผ่านนะ อย่าให้เราแก้นะ
ไม่ใช่ครับแต่ว่ามันเป็นแบบช่างอบตช่างเทศบาลเขาให้ทำ
อ๋อ เมื่อวานไปดูทางจันดุมอ่ะสระใหญ่สระมันจะห่างกัน แล้วมีคลองไส้ไก่ตรงกลาง
ครับ ก็ เสาบ่อที่ทำมาก็เหมือนกัน นะสระหนึ่งสองสกัดตรงกลางแล้วก็บ่อ
ใช่ใช่จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า
แล้วแต่แบบครับ
นี่เพิ่งทำได้2 วัน
ที่จริงมันถ้ามันไม่ติดมันติดนี่ก็ เพื่อเอาดินไปเทดู
นั่นแหละ3 วันก็จบ
ไอ้ที่โยนซ้ายโยนขวาโยนซ้ายขวาก็จบ
ก็จบใช่ไหม ยิ่งรถคันใหญ่ๆอย่างนี้ด้วยอ่ะ
แต่ของ บุรีรัมย์กับของ
XCMG
เล็กๆ
FE 215โอ้ สบายเลยนิ่มๆเลย ไม่เป็นไรหรอก3 วันก็ไม่เป็นไรหรอก นี่ค่ะ มีคันเล็กมาช่วยด้วยอย่างนี้ก็สบายเลย
มากันครับ มันเป็น3 คนเลย
ค่ะ ที่ของแคทเมื่อไหร่จะได้เริ่มกับเขาหรอก
ได้เงิน ได้ งานมาจะให้ได้ค่าทาง
มันก็ใช่ใช่
วัน
มีรถหกล้อทอยดินด้วย อีซู 6BG BG1 ไง Direct Injection ใช่แหละ
คนขับมันเบียงเอาเบียงเอา
นี่เหมือนง่ายใช่ไหมเหมือน <laughs> มันอยู่ที่คนขับ
คนขับ
รถอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ยี่ห้อรถหรอกมันอยู่ที่คนขับ อยาก นั่นแหละเงินอ่ะมันก็ได้อยู่แล้วถ้าได้ทำงานอ่ะ แล้วงานเรายังเขียนสัญญาไว้เยอะแยะไม่มีรถไปทำนี่จะทำยังไงนี่จะได้เงินแสนกับเขานี่ <laughs> ใช่ ถ้าพูดถึงถ้าเราทำไปเรื่อยๆมันก็คือได้เรื่อยๆใช่ไหมมีงานไปเรื่อยๆนั่นแหละ ยาวไป โอเค เดี๋ยวจะดู ฝั่งนู้นนิดนึง คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ